สังเกตการซิมพักมาแอลสาวเมืองลังครับ ก็ที่ร้านมีหนุ่มๆอยู่ด้วยเห็นไหม ผมไปหลบไกลๆก่อนนะ <laughs> พอดีเป็นคนนอกพื้นที่นะต้องให้เจ้าถิ่นนำก่อน แซวน้องๆเล่นนะไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูร้านค้าที่เขาเริ่มเปิดขายกันแล้วนะครับ ในช่วงหน้าหนาวที่จะมีสาว แต่ละหมู่บ้านนะมานั่งขายของตามริมข้างทางครับ ก็เป็นสีสันการเดินทางมาเที่ยวของแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ ดูเป็นสีสันดูเป็นวิถีชีวิตดูเป็นความรู้พอนะอย่าคิดลึกอย่าคิด ทะลึ่งนะก็มันก็มีบ้านนิดหน่อยแต่เราจะดูหนุ่มบ้านแงนนะโชว์สเต็ปการจีบสาวแต่ว่าทางจะแห้วนะเพราะมีหนุ่มอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปหรือเปล่านะไปแล้ว <laughs> อดแล้ว ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายหลายร้านค้าครับ ก็ ดูเป็นสีสัน สีสันพอ ดูโอ้โหสาวมานี่เขาว่าสวยน่าดูครับ มีถึง4ก็ แล้วก็แต่มีคนอยู่ในร้านนะครับ เขาก็จะเป็นมารยาทห้ามเข้าไป นะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอเคนะ ดูนะครับผมบ้าง ซิมฮักว่าไง อ๋อซิมฮักเขานัดสาวไว้แล้วอ๋อ น้องคนนี้นะ ขออนุญาตไปดูนะ มีสาวนำทางแล้วอ่ะเขาบอกเขานัดสาวเมืองลังไว้1คน ผมก็ไม่แน่ใจเป็นใครอ่ะก็ลองตามไปดูกันนะครับ ดูบรรยากาศการมาเที่ยว ร้านค้าบ้านสาวเมืองลังครับ โอเค น้องเขาปิดหน้าเขาเขินซิมพักกันปะ ไปดินำไปดิ คิดถึงแสนนวงเลยเห็นหุ่นแบบนี้ แต่ว่าจะสวยเหมือนแสงนวลหรือว่าจะพูดไทยชัดๆแบบสาวบ้านหนองเงินได้หรือเปล่าต้องรอติดตามชมการมาเที่ยวเมืองลังนะ เพราะบางคนพูดไม่ได้ก็มีแต่ผมไม่แน่ใจเป็นคนไต สั่งว่าโอเคผมอยากไปคุยกับสาวนะ พี่ต้องเรียกอะไร
เข้าไปเข้าไปได้เข้ากันแล้ว
อะไร ต้องเรียกผู้ต้องเรียกสาวเนี่ยเรียกน้องสาวได้ไหม
นี่แหละเข้าไปเลยพี่
พี่ก่อนนะ
พี่ก่อนยกให้พี่คนนี้ไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ของขายนะ ขออนุญาตนะครับขอเดี๋ยวจะคุยกับน้องอย่างเป็นทางการนะ คนนี้ใช่ไหมที่ว่าจะเที่ยวมาเที่ยวบ้านสาวเขา แล้วเขาปิดออนะ ต้องให้หนุ่มบ้านแงนพามาครับผมก็นะเด็กนอกพื้นที่ครับโนเนมด้วยเรื่องนี้ไม่ค่อยรู้ภาษานะ ก็มาเที่ยวพูดคุยเอาเป็นวิถีชีวิตความรู้ดีกว่าเนอะ มาแล้วแอลสาวนู่นถ้าช่องสิบไปแอลสาวช่องนู้นช่องนี้ถูกกินช่องออนไลน์ก็จะดูความสุขระหว่างการเดินทาง แม่ไม่สูงค่ะ แม่คนสั่งวะ คนอย่างวะ คนอีหยังวะ ไตอย่างวะ
อเมริกา
อเมริกา อาจจะดูสาวก่อน
มาค่ะขอไปคุยก่อน
คืออันนี้คือมาคุยอยู่แล้วใช่เปล่า
คือ
เอาคุยทุกวันนะ
ไม่คุยเมื่อวานนะ
นี่ก็เป็นบ้านดินเอ้ยบ้านนี้พี่ไทยแล้วต้องเป็นไทยเหนอแม่ไทยเหนอวะ
ไม่ใช่ไทยเหนือ
ไทยใหญ่
ไทยน้อย
ไทยน้อย แม่เป็นไทยอะไรครับ
ไทยอังกฤษ
มันสีพังมัวแล้ว
เนี่ยบ้านสีน้ำเนี่ย
ไทยเขินเนาะอ๋อนี่ไทยเขินหมู่บ้านนี่บ้านเมืองลังใช่ป่ะ แม่เมืองลังวะ
เมืองนัง
ไทเขินนะ
เชิญมาก่อนพี่นะครับผมบอกว่าเขากำลังนัดสาวๆมาให้ครบคนประมาณกี่คนนะ4
ขอบคุณครับ
คนเหมาเลยวันนี้
มาเที่ยวเฉยๆนะก็ดูเป็นความรู้วิถีชีวิต
นี่ต้องซื้อเข้าไปเขาขายไม่ออก
เหมาข้าวไป2 ลูกซีมาหุงให้พี่กินทีนะ
ฮะ
เอาไปหุงให้พี่กินที
เอ๊ะจับไก่อะไรกันเลย
ครับ
อุ้ย
ฮะ
เสื้อพี่อ่ะ
เปื้อนหมดแล้วใช่ป่ะอ๋อไม่เป็นไร
อุ้ยเตี้ยรู้
ได้ไม่เป็นไร ไม่
มานั่งกันได้มานั่งกันได้
นะขออนุญาตเข้าบ้านแล้วนะน้องเขาเรียกแล้วนะ
อ๋อนี่ครับมีกษัตริย์ไทยนะครับผม
อ๋อมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นปฏิทินจริงๆทุกบ้านผู้สาวถามหน่อยเด้อชื่ออย่างวะ ชื่ออย่าง
ฮักสูนำนามามา
คอต่อยหน่อยเด้อต่อยบ้านหน่อยครับชื่ออย่างวะ
ชื่อหอมชื่อหอม
โอ้ก้นหอมเนี่ยงามเต้เนาะนี่กัน
ชื่อหอมนะ นี่ครับมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับขออนุญาตเดินเข้าบ้านนะครับ
เดินเข้าข้างในนะครับพี่เนี่ย ไอ้เอาสกิลตี้ข้างนอกไว้หน่อย
แล้วก็มีรูปของเจ้าบุญจุ้มครูบาเจ้าบุญจุ้มนะน่าผมจะได้ไม่ผิดทุกเกือบทุกบ้านเหมือนกันนะครับ โอเคนะ
มาเลยเนาะ
หอ ชื่ออะไรนี่ชื่อหอมไหมนะ
ชื่อน้องหอม
น้องหอม
แต่ผมไม่เคยมานะ
อายุกระเฮือ
ผมเคยมาบอกเลย
อายุกระเฮือ อายุก็คือ
28ก้า
จำไม่ได้
28มั้ง
อ๋อ28นะ
Mẹ đi mày ơi, mà ao thả tông mẹ cũng không
ตกลงพี่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นคน
ไทยขืน
ไทเขินนะอ๋อ
เมืองลังนะ
อืม
นี่แหละผมพูดถึงเมืองลังเมืองลังลังมากเลย
อืม
เห็นไหมสาวเขามีเมืองลังก็เป็นอย่างนี้โอ้นี่ไงเขากินเอ็นดีโอ
อ๋อนี่นะลีโอ
มากเลยนะเนี่ย
วันนี้ถ้าทางจะ
เต็มที่เลย
พี่ขอกินเป๊ปซี่ได้ไหมกินโค้กพอนะ
โอ้ไม่เป็นไรเลยจัดไปผมกินต้มยำไก่
โอเค
นี่กัน
น้องๆเข้ามาก่อนโทษจะหอม เข้ามาก่อนโอ้โหนี่โลโก้แน่นทัวร์มาทั้งบ้านเลยเว้ย <laughs>
ยาเลยเนี่ย
มาทั้งบ้านครับไม่ได้ไปแอลร้านนะคือมาเที่ยวบ้านเลย
นี่ใครจะมาเป็นเคยต้องช่วยแม่ก่อน
ไปสิพักช่วยเลยสิพักจะเป็นเขย
ยิงก่อนเลย
ชิงก่อนเลยนะเนี่ย
เป็นสาวเชียง
พี่แน่ก่อนพี่แน่ก่อนตัวเองทุกอย่างเลย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวน้องหอมจะเรียกเพื่อนมานะครับก็เดี๋ยว มาอยู่ที่นี่สักพักครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดินทางเย็นๆกลับสู่เชียงตุงนะครับ
เอาไปคิดอยู่ เจ้าสุดเสื้อ
นี้ซิมพักกำลังทำหน้าที่เป็นลูกเขยที่ดีนะ <laughs> จะไปซื้อกับแก้มมา คือซื้ออาหารมาเพราะว่ายังไม่กินข้าวกันเลยก็เลยให้ตังซิมพักซิมพักก็เลยเป็นคนขับรถให้กับคุณพ่อน้องหอมนะ ก็น้องหอมกับน้องพองก็มานั่งเป็นเพื่อนนะ อย่างนี้น้องหอมปกติคนมาแอวบ้านเยอะไหมครับ เยอะอยู่นะ เออ เฮ้ยสิพักไปมองซะเอ้ยอะไรไปมองน้องแล้วน้อง
มองหน้ากัน
<laughs> โอเค นี่หอม เขามากันบ่อยไหมพวกเนี้ยนี่เนี่ยมาบ่อยไหม
บ่อยบ่อย
บ่อยๆนะ
บ่อยบ่อย
<laughs> ดูสเต็ปของหนุ่มบ้านเงินนะ หอมแล้วสามคนเนี้ยหอมว่าใครหล่อที่สุด
พี่หล่อสุด
เฮ้ยสามคนนี้ดิสามคนนี้ใครหล่อสุดหอมบอกพี่หน่อยดิ ฮะ หล่อเหมือนกันน่ะ
อือฮึ
หนุ่มอายผมจะแซวให้หนุ่มอายแต่ไม่ใช่สาวอายแต่พี่จะแซวพี่จะอยู่ข้างหอมแล้วก็จะแซวให้หนุ่มๆบ้านพวกนี้ไง
อืมเอาเลยจัดไป
ไอคนนี้มีเมียแล้วสองคน <laughs> นี่มีลูกแล้วสองคน เชื่อปะ เชื่อวะ พี่ถามถูกพี่พูดถูกปะ เขิน อายุเท่าไหร่
25
25แล้วนะแต่พอได้แหละ25แล้วนะ น้องพองอายุเท่าไหร่ครับ พองยุกกระเหือ
30
โอ้
เก่งพี่ไหม
ฮะพี่25เองยังมา30ได้ไง
Rồi, ghê không?
เออ
Tôi
นี่ปกติที่บ้านได้ หอม เอาพอปกติที่บ้านทำนาไหมช่วงเวลาที่ไม่ใช่หน้าเนี้ยทำนาไหมทำสวนไหม
ทำ
ทำ
เอาที่เพลงอ่ะโอ้ น้องเลยมาอู้เราโอ้โห
ทำ แม่ทำนำนาอะไรที่เนี้ยทำนาอย่างอ่ะ
เดี๋ยวว่าให้
เฮ็ดนาอย่างอ่ะ
เฮีย ว่านอกจากน้าแล้วก็เฮียแล้วก็ไอ้แฮ
ให้โซ่เฮีย
อ๋อทำสวน
ปลูกหอม
เออปลูก
หอมนี่คือกระเทียมของบ้านเราเออ แล้วทุกวันนี้ปลูกเสร็จยัง ทุกวันนี้เขาปลูกเสร็จยัง
ปลูกกระเทียมแล้วก็ปลูกผักเนี่ยเขาทำสวน
อืม เนาะเปิดไฟหน่อยได้ปะ เปิดได้ปะครับ
ได้
ไม่มา
ไม่มานะ
ไม่มา
อ๋อไฟแดดคือต้องมา คือต้องรอไฟแดดที่นี่เขาใช้ไฟแดดเออ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
แสงแดดนะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะคุยกันน้องๆไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะรอดูกับแกล้มที่ซิมฮักซื้อมาจะถูกใจสาวๆหรือเปล่า พี่ต้องถ่ายเป็นมันฝรั่งไม่ได้ดิมันฝรั่งมีแล้วซิมฮักจะไม่ซื้อมา แล้วพี่ถามเลยดิอันนี้ เรียนอยู่วะเรียนเนาะไม่เรียนแล้วนะไม่ได้เรียนนะอืม
โอ้อายไม่ทันเลย
ไม่ต้องอายหรอก <laughs> พี่คนหนึ่งอะที่ไม่ทำอะไรน้องแต่สามคนไม่รู้
แอบไปย้ายเสีย
<laughs> ไอ้ยีวุ้นแอบถ่ายรูปสาวอ่ะ
ไม่ถ่าย
<laughs> ไอ้ลืมไปต้องชื่อแป้งเออเรียกต้องเรียกแป้งนะ
น้องพี่เป้ง
พี่ปิ้ง
อ่าไอ้ญี่ปุ่นนั่นแหละดีแล้ว
<laughs> ยีวุ้นนี่มันเป็นภาษาอะไรอะ
ไทยใหญ่อยู่
ไทยใจอยู่แปลว่าอะไรอะ
อะไรมา
ฮะ
เออพี่ไม่รู้จักอะ
ญี่ปุ่น เราไม่รู้ได้นะ
ยีนี่จะเป็นแบบ คนที่สอง
อ๋อยียี่ยีก็สองนะอ๋อยีวุน
อารมณ์
วันนี้มีกับข้าวก็คือมีเม็ดทานตะวันกับมันฝรั่ง ถ้าปกตินี่คือทำกับข้าวด้วยป่ะถ้าบางคนมาถ้าเกิดนัดก่อนนี้ก็จะคือจะทำกับข้าวรอใช่ป่ะ อืม
ทำกับข้าวแต่
แม่
ปะนะอุละ
แม่บอกว่าแต่ทำแต่อะไรไม่รู้ว่าใครทำ <laughs> ทำเป็นไหม
เป็น
เป็นนะเป็นอืม
โอ้
เขากองนี่ลั่งกันแน่
อ่า
ขาลังขยุ้งเนี่ยมันตอนไปลังไหม
<laughs>
ตอนนี้ค่ะที่ลังเนาะ
ฮะ
นี่ พี่ใจอ่ะ
อ๋อไปถ่ายโนราแล้ว รู้จักโนราไหนนะ
เรียกว่าอะไร
Cooking คือแม่ง
เรียกว่า
เขาบอกว่าคนที่ไปถ่ายโนราใช่ไหม ใช่ไหม
เหรอไม่ใช่พี่ยังไม่เคยไปเลย <laughs> อ่ารู้จักด้วยเหรอ
ยูทูบเขารู้อยู่ครับไม่ต้องปิด
อ๋อเหรอ เออนะ ก็วันนี้มารู้จักน้องๆที่เมืองลังครับขออนุญาตคุยเป็นความรู้นะว่าที่นี่อะไรอย่างนี้จบชั้นไหนวะ
จบสั้นทั้งเชื่อ
ไม่
เออ
อ๋อ เขาบอกไม่เรียน
คือ อ๋อไม่เรียน
เออก็หูกันก็อูกันกะอุ้ย
แต่ยังสู้กับแป้งแฮะแล้วนะ
เออเนาะเออ
ก็มาทำสุดแล้วถ้าสูหมอเอานั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ฟังภาษาไทยอย่างพี่ออกไหม
ออก
ไม่ออกเลยอ๋อ
ออก
อ๋อ
อ่ะออกก็หมอก
ออกหน่อย
ออกอะ
กา
คือนิดหน่อย
แกล้ง เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้พิมพ์ภาษาไทยเก่งมาก
อ๋อ อ๋อ
โอ้ โอ้แต่
ในเกมเหรอเออร้อยว่ะ
ที่นี่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ
อืมมี
แล้วปกติเล่นอะไรเล่น WeChat อ่ะ อืม เล่น WeChat อยู่นะ แต่ไม่มีสัญญาณแล้วผมนั่งดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี แต่ไม่ต้องเขินนะ
พอ
<laughs> อ่านหันข้างคุยกับพี่ตลอดเลยนะไม่หันหน้ามาคุยกับพี่เลย
เขากลัวนี่ถือไว้
อ๋อเหรอก็กล้องเหรอ เดี๋ยวจะเอากล้องมาดักเดี๋ยวซิมฮักดักทางโน้นพี่ดักทางนี้ <laughs> นะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะเดี๋ยวดูซิมฮักเอากับข้าวมาดีกว่านี่ก็ดูเป็นพิธีนะจริงๆอยากจะดูน้อง ทำกับข้าวไม่รู้ว่าไงตอนแรกก็
โทรหาหมอหนักอะ
ว่าอะไรนะ
ไม่รู้ผมว่า
ตอนแรกนึกอะไรนึกว่าน้องทำกับข้าวด้วยไงพี่ก็เลยแบบนึกว่าน้องจะทำกับข้าวไงไม่ บ้านถูกใช่ไหม
ก็จับไก่ไม่ได้
อ๋อไม่ต้องหรอกไปซื้อดี <laughs> จะไปจับไก่ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดกล้องนะครับปิดคลิปแล้วดูกับข้าวที่ซิมฮักมานะดูที่ว่าซิมฮักเขาเลงคนใดไว้ครับนะก็ลืมชมการเดินทางของผมนะครับกับแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ ซิมฮักซื้อกับข้าวมาให้สาวแกะนะครับว่าที่ลูกเขยบางลางซื้ออะไรมามั่ง
ไปดูเลยนี่ก็มี
อ๋อซื้อปิ้งย่างนะ
อาหารหมูปิ้ง
อา <laughs> หารหมูปิ้ง
พอก็
เอาแม่กำลังสมุนไพร
แม
เฮ้ยเข้าครัวเลย
่เฮ็ดหยัง
โคไข่
คั่วไข่พี่พูดถูกว่าต้องเฮ็ดสั่งวะถูกป่ะ ถูกไหม ถูกนะ เขาไม่เขินพี่แล้วพี่บอกว่าพี่เป็นพี่ชายพอพี่ไม่ได้มาจีบนะพองนะ
เนี่ยดังหอมเลยเด้หยิบกับหยิบมา
ดูแม่ดีกว่าครัวของคนที่นี่
เนี่ยแม่คนนี้จะทำเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ้าว แม่คนนี้อ่ะ
ปิดไฟก่อน บางทีก็ปิดไฟให้หมด
ติดไฟ
ใช้ยางนะแม่นะ
เออใช้ยาก
ใช้ยางแล้วก็ใช้ฟืน
แบบนี้เลย บอกเขานะ
ค่ะแม่
มันใจเหมือนติดไตเลยบิดแก๊ส
ปิดแก๊ส นะ
มันมีแก๊สโรทีเนี้ย
ครับแม่
แม่น่ารักเหมือนลูกกันเนาะ
<laughs>
ลูกสาวสวยเหมือนแม่นะ
เออ
ฮะ
เอามันใจมันกันนอกกูลงเว้ย
<laughs> เขินแล้วพอเวลา
ลู
ดูหน้าสาวเขินเลยไปกันหมดเอาดูแม่ดีกว่า แม่ไม่เขินเลยดูดิ
อะไรเนี่ยลูกจอยอะ
เนี่ย
อ๋อมีกาแฟส้มอย่างนั้นน่ะ
กำเนาะ
แม่มีลูกกี่ก้ออ่ะ
งาน อาหารเที่ยงอ่ะ
มีลูก คนเดียว มีหาคนได้อยู่ใต้ปุ่น
อ๋ออยู่ไทยหมดเลย
อยู่ใต้ปุ่นเฮินมีติใต้
อ๋อมีบ้านที่ไทยด้วย
บ้านมีตีใต้ปุ่นมีสองหลังกัน
สองหลัง แล้วอันเนี้ย
อยู่ปุ่น
อยู่นู้นสี่ก้ออยู่ก้อเดียว
อยู่นี่ก็เร็วอยู่ปุ่น
อยู่ก้อน สี่ก้อ
สามก็สี่ก็
อ๋อมีอยู่ไทยด้วยนะ
ลูกบ่าวก็มีหัน
ลูกบ่าวก็มีบ่าวกี่คนนะลูกบ่าว
บ่าวคนเดียวคนนี่เชีย
มีบ่าวคนเดียว
มีบ่าวคนเดียวเลยลูกสาวซ้ำมีตีเหนือปุ่น
ลูกสาวมีสี่ก็
ลูกสาวมีโผล่อ่ะนะ
มีผัวแล้ว
ลูกก็มีอ่ะ
อ๋อแล้วนี่เดี๋ยวคนสุดท้ายนี่คือ
อันนี้คนสุดท้ายอยู่นี่
อ๋ออยู่กับแม่นะ
อยู่กับ
เข้าใจนะก็คุยกับแม่ดีกว่าคุยน้องก็เขินก็เลยขอคุยกับแม่ก็แล้วกัน
คุยกับแม่กันเนาะ
แม่อายุกระเฮือ
อายุ60ปลายอ่ะ
60ปลาย
เออ62จังเนี่ย
62ครับ
มันเคยไหมบอกกันนะ ใจนี่มันเคยมานี่บอกอ่ะ
ผู้ชายไม่เคยมานี่เลย
มันเคยมา
ใช่ไหมผู้ชายไม่เคยมา
อ่า
ใช่ปะพี่ฟังถูกปะ ถูกปะ น้องเออ
มาเขาโห
เดี๋ยวน้องเขินพี่ไม่ถ่ายแม่ก็แล้วกันนะเดี๋ยวน้องเขิน
โอ้โห
แม่จะเฮ็ดอย่างวะเฮ็ดสั่งวะ คั่วหยัง
ที่โคช่างนี้
คั่วหยัง
โคใครวะ
คั่วไข่นะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูน้องคั่วไข่เดี๋ยวน้องทำใช่ปะ โอเคเดี๋ยวพี่จะดูน้องทำกันแล้ว
น้องยิงน้องที่ทำบัตรนะ
คนไหนลูกคนนี้ลูกหรือคนนู้นลูก ลูกสาวคนนะ
ลูกสาวคนไต
นี่ใช่ลูกสาวปะ
อัน หลานเป็นหลาน
อ๋อนี่หลานอ๋อนี่หลาน
นี่หลาน
แล้วคนนี้อ่ะ
คนนี้ก็หลาน
เอาหลานเอาไม่ใช่ลูกเลย
เออ แต่ลูกมีเหนือมัน
อ๋อเป็นแต่หลานนะอืม
หลานใช่ไหม
ครับ
ที่ใช้ช่างนะ โคมไข่ดาวอ่ะ เฮ้ย
นี่งอก
ก็คือพ่อแม่น้องเขาอยู่ไทยแล้วนะนี่คือใช่ป่ะพ่อแม่อยู่ไทยป่ะหรือว่าอยู่ไม่ใช่
ดูทีเนี้ย
อยู่ที่นี่แหละอ๋อนี่คือหลานอ๋อ
เออหลานนี่เฮินเขาบ้านเขามีไตบน
นี่อ๋อแต่ลูกแม่จริงคืออยู่ไทยหมดแล้วอืม
อยู่ไตบนลูกยิงข้อหนึ่งลูกบ่าวข้อหนึ่งอยู่ใต้
ลูกจริงนะ น้องนะอ่าโอเคบ่าวลูกผู้หญิงผู้ชายอยู่นู้นอย่างละคนที่ประเทศไทย ถูกแล้วแหละ
อยู่ให้ได้
น้องพองกำลังทำ น้องพองกำลังหั่นหอมนะครับดูครัวที่นี่ไปด้วยแม่ขอตุยเนอะ
นั่งอยู่นี่หรอ
ที่โคกำเนิดอ่ะ
โอ้
เออแม่เนี่ย
พี่ดูเลยนะพองปกติพองทำบ่อยไหมครับ
อืม
ทุกเย็นเลยนะ
แค่เตอร์
เฮ็ดให้ที่บ้านกินเลยนะปกติ
อะไรชอบก็กิน
แล้วที่บ้านพองมีพี่น้องกี่คน
สองอ่ะ
มีคนเดียว
ก็เป็นลูกสาวคนเดียวเลย แล้วมีพี่ชายหรือน้องชายไหม
มีสียิง
อ๋อมีแต่หญิงมีคนเดียวเลยนะ
โอ้ยมาที่หรอ
น่าจะฟังน้องเขาฟังไม่ออกแต่เขาพูดไม่ถูก ไม่เป็นไร รออยู่ในครัวนี่แหละดีแล้ว
เอาทูยังเข้าอ่ะ
โอ้อะไรนี่นะโอ้อันนี้ท้องยางปอกนะ
ไง
อ่ะพี่รอดูน้องทำกับข้าวนะ
มาดูอ่ะ
ดูสูตรการทอดไข่ของสาวไทย ไทยเขินนะแม่นะไทเขินนะ
ไตขึ้นไตขึ้น
ไทเขินไทเขิน
ไตขึ้น
กลิ่นไอ้นี่มันแรงมากเลยกลิ่นยาง
ไตขึ้นอ่ะนี่
อืม
ออกใส่ออกมา
ฮัลโหลสาวไม่มาวะ จะไปดูหนุ่มๆบ้านนู้นนี่แต่พี่ดู
เลย
พี่ดูหนุ่มๆบ้านนู้นนะเดี๋ยวดู
แก่ว่าตอนนี้ก็ดีเลย
เมาเหล้าเมาได้นะแต่อย่าเมารักที่นี่นะพี่เกียรติพากลับมาใหม่ ไปซื้อส้มตำที่ไหนมาสิมัก
สาวตำนะพี่เนี่ย
สาวที่ไหน ร้านเดิมป่ะ
ไม่รู้อะ ร้านที่ พ่อเขาแนะนำไปผมไม่รู้หรอก
แล้วก็ปิ้งย่างนะ
มาเลย
เอ้ยเราก็เอาเลยตามสบายเดี๋ยวพี่ขอดูสาวกับทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่ นะเดี๋ยวให้น้องหอมอยู่กับซิมฮักก็แล้วกันน้องหอม เขาเขินนะเนี่ยนั่งนับตะเกียบอยู่หลังประตู
มามามา
<laughs> อ่ะ ไปดูน้องพองทำกับข้าวต่อนะครับ โอ้ยังก่อไฟไม่เสร็จเลยนะไฟยังไม่ได้
ไปก็โอ้ เหมือนตีแกะ
ไม่เหมือนแก๊สนะแม่นะ
เหมือนแกะ แกะในปืนกั้มอะไรกินลง
ครับ
หอมใช่ละ ตีถ้าเขาหอมใส่ขยะเนาะ
ที่ใส่กระยาไปนิดเดียว
เดี๋ยวรอดูน้องครับก่อไฟเสร็จตั้งกระทะก็ดูวิธีการทอดไข่ผมไม่แน่ใจว่าทอดไข่หรือว่าทำอะไรนะแต่ว่าน้องก็บอกจะทอดไข่ก็เป็น
ไข่เลย
ดูบรรยากาศการทอดไข่ของสาวเมืองลังครับ
เอาแหนั่นมาตั้งซะ
ดูเป็นบรรยากาศและดูเป็นความรู้นะครับกับการเดินทางมาที่
เอามองใช้ก็แล้วแต่ขา
ครัวนี้นะครับกับอันแน่ทนคนที่นอนมาความสุขในการเดินทางนะครับ อันนี้พองใส่เลยมั้ง
ใส่เกลือน้ำปลา
เกลือกับ
เกลือ
ผงชูรสวะ
ชูรสเกลือชูรส
แล้วก็จะเอาไข่ใส่หรือว่า
เอาไข่ใช้ก็เกลือชูรสใช้
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเกลือกับชูรสพี่ขอโตยนะ
เขากินชูรสเนี่ย
กินหมดแล้วแม่เอาสูตรที่สาวทำเนี่ยผม
กินอยู่อ่ะ
กินอยู่
ชูรสกินอยู่อ่ะ
กินแหละกินแทนข้าวแหละทุกวันเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวว่า
<laughs>
น้องเบากินนั่นชูรสบ่ไอ้นั่นกินอยู่อ่ะ
เนาะ กินอยู่ครับแม่
กินอยู่อ่ะ
ครับมากินอยู่แม่
พอกินเราก็ใช้
ใส่ได้แม่ไม่มีปัญหาหอมมาเลยเร็ว
หมด
บอกนะ <laughs> เดี๋ยวดูน้องเขาเตาะไข่แล้วคือเขาคนไข่ว่า เนี่ยสูตรไม่เหมือนกันนะชูรสกับเกลือนะ น่าจะนะเหมือนที่ผมเจอสาวบ้านหนองเงินทีแรกครับเมนูไข่ทอด ไข่
ให้
ต้ม
ผม
แล้วก็ ต้มจืดไข่งวดที่แล้วที่ไปบ้านหนองเงินวันนี้ได้กินไข่นะครับน่าจะเป็นเมนูไข่ทอดจากสาวเมืองลัง โอ
กับ้เนื้อ
ย มีอย่างอะแม่
กับเนื้อ
คืออะไร
เนื้อควาย
เนื้อกระป๋องใช่ป่ะ
เนื้อกระป๋อง
อ๋อขอดูหน่อยอันนี้เป็นของจีนหรือของพม่าเนี่ย
ของพม่า
อ๋อของพม่าเนื้อกระป๋องพม่าอันนี้ต้องเอามาทำด้วยใช่ป่ะ
ทำคู่กัน
ต้องมาคั่วด้วยอ๋อนะสองกระป๋องเห็นไหมโหไม่เคยกินเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกครับดูนี่
เอาไข่
ไม่ได้โฆษณาสินค้าให้ใครครับแต่อยากดูว่ามันคืออะไร ดูน้องทำก่อนนะ ไข่เนี่ยจะมาใส่ในนี้หรือว่าใส่ในกระทะฟอง
ใช้ครับ
แล้วไอเนี้ยเตรียมไว้เนี่ย
ใส่ในเนี่ย
ใส่ทีเดียวกันเลยปนกันเลย ดูเริ่มแล้ว
ไข่ดำมันหอดไง
กำลังสงสัยว่าจะใส่เกลือตอนไหน อ๋อหยิบใส่อ๋อโรยเลย อ๋อเกลือใส่อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูน้องเขาทำไอ้นี่ดีกว่า เนื้ออีกทีผมอยากดูว่าเขาจะมาคั่วเฉยๆหรือว่าทำยังไง
เอา หัวหมีหัวหอมใส่อะ
อันนี้ใส่กับเนื้อหรือใส่กับไข่แม่
ใส่อันเนื้อนี่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมจะรอดู
เนื้อกระป๋องเอาโคไว้ก็เอานี่เสา
อ๋อได้ครับแม่ ครับ
ใส่ช่วงเขารู้นะก็ไอ้บอกอะ
อ่าได้ผมจะต่อยเดี๋ยวจะรอต่อย
โดยอันนั้นน้องบ่าวหันกอกทำกับเขาทำเนี่ย
<laughs> งงแล้ว <laughs> โอเครอต่อยครับ เดี๋ยวจะมีสาวมาคั่วเนื้อต่อครับ ไปซุงค่ะ มาต่อยหน่อยแม่แม่นะ มาต่อยครัวหน่อยนะ เราจะมาดูเมนูต่อไปครับคือเขาคั่วเนื้อนะ
เนี่ยโอ้ย
เนื้อกระป๋อง
แข็ง
เนื้อกระป๋อง
เราโรยแม่
เออ เดี๋ยวแม่จะทำให้คือก็ต้องเอาคนที่เป็นมาทำนะ
อืม
แม่ต่อยทำให้ผมต่อยนะแม่นะ
เราตาย
เออ
หนาวมันเนี่ยแบบ ไม่ ยายอะไร
ต้องใช้น้ำมันสูตรเดิมนะครับเห็นไหม
โอ้กับเป็นของใส่กันเนี่ยแล้วก็ทำมันนะ
อ่ะ นี่ยังคือว่า จนใครแล้วมั้ง แม่ต้องเอียงขึ้นมา
ไอ้
ใจอะมันถึงได้
<laughs> เขิน พี่ไม่ถ่ายน้องเลยไม่ได้ถ่ายหอมเลยไม่ต้องเขินเลยนะ
ต้องขายต้องขายไปหนังเข้าในมันหน่อยอย่างนั้น
น้องเขาเขินนะเลยให้แม่ทำเลยนะ
เออเอ๊ะเนี่ยไปล้างไว้หอม
ถ้าเขิน
หอม
เดี๋ยวพี่ให้แม่ทำแล้วถ้าเขิน
ทุกคนตั้งเนื้อกะ
ล้างเหอะล้างมา
อ่ะล้างกระทะก่อนนะสาว
ไปล้างล้างมา
อ่ะน้องสาวไปล้างกระทะ
บาบาบาไปไปอยู่เนื้อของเย็นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวต้องใช้น้ำมันด้วยใช่ไหมแม่
เออใส่
ใช้น้ำมันนะเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำมันแล้วดูวิธีการทำ เขาเรียกภาษาไตเขินว่าหยังอะเรียกว่ายัง
โบ โบใช่ไหม
โม
กระเป๋ากระป๋องโบ
กระป๋องวัว <laughs> นะก็เดี๋ยวรอชมเมนูเนื้อคั่วนะที่เมืองลังดีกว่าว่า จะเป็นแบบไหนรูปแบบเหมือนที่ ผมเคยเห็นหรือเปล่าผมยังไม่รู้ครับตอนนี้ผมกำลัง จะดูว่านะ
เออ
เหมือนที่เคยกินไหมไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมจะรอ ครับ ใช้น้ำมัน ถั่ว
เออน้ำมันโถ
เหลืองนะแม่นะใช้น้ำมันถั่วเหลืองครับโอลีนของประเทศไทยเลย แม่เอาเลยขอโตยหน่อยโอเค ครับ แล้วก็น่าจะตั้งให้ร้อน นะ เครื่องเตรียมแล้วก็จะมีอ่ะ นี่เรียกว่าหอมโหวมาแม่
เออเขาโบ
หอมหอมหอมมากแล้วเขาจะเรียกหอมโหวใส่ไปเตรียมใส่ครับ น้องก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะหั่นพริกก็หั่นหอมไปแล้ว พริกด้วยเห็นไหม โอ้โห นี่ครับต้องให้รุ่นแม่รุ่นนี้ทำนะ
ทั้งสุด
ใส่ผงชูรสแม่ใส่ของแม่เลยนะ ผงชูรส แม่เรียกผงชูรสใช่ป่ะ ปกติแม่เรียกผงชูรสไหมครับ ผงชูรส แม่เรียกผงชูรส เอาสูตรของเขาเลยนะครับ อ๋อเนื้อกระป๋องนี่เขาน่าจะใส่ไปในนี้เลย ที่นี่ไม่กินน้ำตาลจะได้ เกลือไหมแม่
เ
เกลือ ครับ
ผมขอไปทำงานนะผม
โอเคแล้วเจอกัน
ไป
แล้วจะมาไม่มาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมาถ้าไปบ้านนั่นผมจะมาอีก
โอเคมีบ้านที่นัดด้วยเหรอ
ไปรถขึ้นมา
อ๋อมีบ้านอื่นด้วยปาร์ต โอเคแต่พี่ดูแม่ทำกับข้าวก่อนแม่ก็ใส่เนื้อไปแล้วเนื้อที่ใส่จะเป็นเนื้อกระป๋องแบบนี้ เห็นไหม โอ้แค่นี้เอง ไม่ยากครับเมนูนี้
อืม
แล้วก็ครอบไว้ รอสุกก็ใช่ไหมแม่จะสุกก็กินได้เลยโอ้แค่นี้เอง ง่ายมาก โอเคครับเดี๋ยวรอชมตอนสุกนะพอดี ช่วงนี้ สาวๆอยู่ในบ้านแล้วก็ซิมพัก เดินทางแล้วนะครับก็ไปรับลูกค้าผมคงอยู่กับน้องๆสักพักหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวซิมพักกลับมาผมก็จะเดินทางกลับกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่การเดินทางต่อนะครับ หวานยังแม่หวานอยู่ฮะ
หวาน
หวานนะ อร่อย <laughs> แม่พยายามพูดไทยนะเราชอบมากเลย ไอเราก็พยายามพูดไทยใหญ่ไม่ให้ได้เหมือนกัน คุณครูที่สอนก็หาไม่เจอครับตอนนี้
อ่า
อยากมีคุณครูสอนภาษาไทยใหญ่หาไม่เจอแม่
อ่า
<laughs> แม่ดูทีวีไทยไหม ดูทีวีไทยนะแม่อายุก็เฮือ
58
58ครับ เขาเปิดหม้อทำไมกำลังสงสัย นึกว่ามีน้ำมันและน้ำซุป ไงแม่ชิมไง นิ้วแตะ เสร็จแล้วเหรอแม่
เนี่ย
อ๋อเสร็จแล้วครับหมดแล้วเสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เอง สาวๆไม่ยอมทำให้ตัว
<laughs>
ก็ตักใส่จานครับเดี๋ยวก็ไปนั่งกินข้างในบ้านกันดีกว่า มื้อนี้จะเป็นมื้อกลางวันตอนประมาณช่วงเวลาที่เมียนมาคือ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับจะ 2 โมงครึ่ง ก็เดินทางมาที่เมืองลังกันด้วยการนำทางของหนุ่มบ้านเงียนครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณแม่มากเลยคุณแม่เมืองลังที่อุตส่าห์มานั่งทำอาหารให้ได้ชมนะครับแล้วก็พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองครับ เดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างในดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะแม่นะ โอเคครับขออนุญาตไปบอก น้องๆว่าโอเคกับข้าวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแม่ เสร็จแล้ว จ้ะนะ เหลืออยู่2ก้อพอดีเลยถ้าพี่2คนถ้าพี่ไปนี่จะเป็น ไม้กันแมวเลยนะ
ไม่เอาพี่
<laughs> โอเคพี่เข้าไปแล้วนะ
อันนี้น้องเขาให้ถ่ายแล้ว
โอเค เขาเขิน
แต่ช่างไอ้เงี้ย
<laughs> มาแล้วนะก็เดี๋ยวขออนุญาตกินดีกว่าเดี๋ยวจะไปโฆษณารถเครื่องให้เขาอีก